สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะมาแนะนำการใช้กระเป๋าเข้ากับโฉลกว่าเราจะใช้สีอะไร มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้จอยจะมาแนะนำการใช้กระเป๋าให้ถูกโฉลกนะคะ ว่าเราใช้สีอะไรมันถึงจะดูดซับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ปี 63 พ.ศ. 202และขวัญเรียกถุง ขวัญเรียกถุงใส่เงินว่าเราจะใส่แบงค์อะไรตามวันเกิดเรา ว่าเราจะเลือกแบบไหน ใครที่กำลังมองหากระเป๋าสตางค์วันเกิดนะคะ เพื่อเสริมดวงการเงินปี 63 202 ให้รับทรัพย์แบบรัวๆ หรืออยากจะมีโชคลาภการเงินกับเขาบ้าง ร้านจอยกระเป๋าเข็มขัด แฟชั่นจัดมาให้เนื้อเนื้อเน้นๆ แถมด้วยตังขวัญถุงที่พกไว้เรียกทรัพย์ด้วยใครเกิดวันไหนต้องการกระเป๋าสีอะไร แบงค์ขวัญถุงต้องสีแบบไหนมาดูกันเลยค่ะ กระเป๋าสตางค์สีดูดซับตามวันเกิด 2563 พ.ศ. 2020 คนเกิดวันจันทร์ สีเสริมดวงการเงิน คนเกิดวันจันทร์นะคะ สีเสริมดวงการเงินก็จะมีสีแดง ก็สีชมพู สีที่ดูดซับเรียกทรัพย์ อย่างนี้เราต้องถือมา เราต้องหามาใช้แล้วล่ะค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ เราต้องมีนะคะ กระเป๋าสีแดง แล้วก็สีชมพู ดูดซับ สีที่ห้ามใช้ก็สีฟ้าน้ำเงินนะคะ ห้ามใช้เด็ดขาด ตังไม่เข้าแน่นอนค่ะ ถ้าใช้กระเป๋าไม่ถูก เงินไม่เข้าแน่นอนจ้ะ เสริมโชคลาภก็จะมีสีดำ สีม่วงนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ เสริมโชคลาภก็จะมีสีดำ สีม่วง แบงค์ขวัญถุงก็จะมี 500 ลงท้ายด้วย 15 เลข 15 นะคะ ลงท้ายแบงค์ขวัญถุง เอามาคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์สีเสริมดวงนะคะ ก็จะมีสีขาว สีเงิน สีครีม สีฟ้า สีม่วง สีดำนะคะ หาไว้เลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ กระเป๋าดูดซับก็จะมีสีขาว สีครีม สีม่วง สีดำ สีฟ้านะคะ สีเสริมโชคลาภก็จะมีน้ำตาล สีทอง สีส้ม สีเสริมโชคลาภนะคะ สีน้ำตาล แล้วก็สีทอง สีส้ม สีห้ามใช้ ก็จะเป็นสีชมพู สีแดง ห้ามใช้เด็ดขาดนะคะ ใครใช้นะคะ ไม่เงินไม่เข้ากระเป๋านะคะ แบงค์ขวัญถุง เป็นแบงค์20เลขท้ายด้วย 42 นะคะ หาติดไว้ติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ มันจะเสริมโชคลาภในการเงินของเรา คนเกิดวันอังคาร สีเสริมดวงทางการเงิน ก็จะมีสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเทา น้ำตาล ส้มนะคะ สีเสริมดวงการเงิน คนเกิดวันอังคาร รีบหามาเลยค่ะ ก็จะมีสี ฟ้า สีฟ้าสวยๆ เก๋ๆ ก็ สีเทา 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 สีส้ม สีเสริมโชคลาภ คนเกิดวันอังคาร สีเสริมโชคลาภนะคะ คนเกิดวันอังคารก็มีสีทอง แล้วก็สีเงิน สีทอง แล้วก็สีเงินเสริมโชคลาภค่ะ คนเกิดวันอังคาร สีที่ห้ามใช้นะคะ สีดำ สีม่วง สีขาว สีครีมนะคะ คนเกิดวันอังคารห้ามใช้ สีดำ สีม่วง สีขาว สีครีม แบงค์ขวัญถุงนะคะ เป็นแบงค์50ลงท้ายด้วย หมายเลข 65 จ้า แบงค์ขวัญถุงลงท้ายด้วย 65 แบงค์50 นะคะ มีไว้ติดกระเป๋าจะได้ดูดซับ จะได้เรียกทรัพย์เข้ามากระเป๋าเยอะๆ คนเกิดวันพุธ สีเสริมดวงการเงิน ก็จะมี สีเขียว ก็จะมีสีเขียว สีขาว สีเหลือง สีครีม สีครีม คนเกิดวันพุธนะคะ ก็จะมีสีขาว สีครีม สีเหลือง สี colorful สีทอง สีเสริมโชคลาภ คนเกิดวันพุธนะคะ ก็จะมีสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า แล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน แล้วก็สีที่ห้ามใช้ ก็จะมีชมพู น้ำตาลเทานะคะ ห้ามใช้เด็ดขาด ถ้าใช้สีห้ามใช้นี้ก็เงินไม่เข้ากระเป๋าแน่นอนจ้ะ แบงค์ขวัญถุงก็จะเป็นแบงค์20นะคะ ลงท้ายด้วย 46 หาติดถุงไว้เลยนะคะ เป็นขวัญถุงจะได้ดูดซับเข้ามาเรียกทรัพย์เยอะๆ วันพฤหัสบดีนะคะ สีเสริมดวงการเงิน ก็จะมีสีชมพู สีชมพู สีฟ้า สีเสริมการเงินก็จะมีสีฟ้า แล้วก็สีเงิน สีเงิน สีเงินแบบนี้นะคะ สีเสริมโชคลาภ ก็จะมีสีแดง สีเสริมโชคลาภนะคะ คนเกิดวันพฤหัส ก็จะมีสีแดง แล้วก็สีเขียว สีเขียวนะคะ เสริมโชคลาภ คนเกิดวันพฤหัสบดี สีที่ห้ามใช้นะคะ ก็มีสีขาว สีเงิน สีครีม ห้ามใช้นะคะ ถ้าใช้ตังไม่เข้ากระเป๋าแน่นอนจ้ะ แบงค์ขวัญถุงเป็นแบงค์ร้อยนะคะ มีหมายเลขลงท้ายด้วย 36 ติดไว้เลยนะคะ ใส่ไว้เป็นขวัญถุงกระเป๋า ตังจะได้ดูดซับเข้าค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ สีเสริมดวงการเงิน ก็จะมีสีเขียว สีชมพู จะมีสีเขียว
เหมือนใบเก่า
สีชมพู สีฟ้า สีเงิน สีเสริมโชคลาภ
เนี่ยแบบนี้
สีส้มแล้วก็น้ำตาล สีทอง สีเสริมโชคลาภก็มีน้ำตาล
ไม่ใส่อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวมันจะเอาไว้
ส้ม
เอา อันนี้ก็น่ารัก
ก็
เป็นมิกกี้
สีทอง
ตาสวย
สีห้ามใช้เกิดวันศุกร์ สีเทาห้ามใช้นะคะวันศุกร์ ถ้าใช้นะคะ ตังไม่เข้ากระเป๋าแน่นอนจ้า
หนาไป
แบงค์ขวัญถุงนะคะ เป็นแบงค์100เลขท้าย 56 หรือ 63 คนเกิดวันเสาร์นะคะ สี เสริมดวงการเงิน ก็จะมีสีเทา
เนี่ย อันนี้น่ารัก สีนี้น่ารัก
ก็จะมีสีเทา
100 100ใช่ไหม
ก็จะมีสีเงิน
สีเนี้ยสวย สีขาว ไม่ว่าสีเหลือง
สีเทา สีเงินนะคะ คนเกิดวันเสาร์ สี เสริมโชคลาภก็จะมีสีแดง
สี
สีแดง
ไม่สวยชอบ ก็ชอบสีเหลือง
สีแดง
ได้
สีที่ห้ามใช้ก็จะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีน้ำเงิน
ไม่ชอบสีเหลือง
ขอบคุณค่ะ แบงค์ขวัญถุงนะคะ เป็นแบงค์ร้อยที่มีเลขลงท้ายด้วย 78 คนเกิดวันเสาร์
ใส่ได้แต่ต้องขาวสีไม่ชอบ
สีตามโฉลกตามวันที่แนะนำไปก็จะมีตามที่จอยบอกนะคะ รีบหากันมาใช้ได้เลยนะคะ แวะมาที่ร้านจอยกระเป๋าเข็มขัดโลตัสหลักสี่ชั้น2ก็ได้นะคะ อันนี้จอยก็มี แนวดีๆมาแนะนำเรื่องการใช้กระเป๋าว่าใช้สีอะไรถึงจะถูกโฉลกกับตามวันเกิดเรานะคะ
สองใบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ใครอยากได้ก็แวะมาชมมาดูได้เลยนะคะ ที่ร้านจอย กระเป๋าเข็มขัดชั้น2โลตัสหลักสี่ อย่าลืมติดตามกดติดตามช่อง YouTube
ยิ่งดูตลอด
เพจคณิษฐา กดไลค์กดแชร์
คือที่เราเข้าไม่ได้
กดให้กำลังใจด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปจ้า สวัสดีค่ะ